ร้องท่อนนี้ไม่
ไอ้โคตรเหมือนนะอันนี้โคตรเหมือนคุณวิ่งไปดิเดี๋ยวผมวิ่งตามคุณวิ่งไปคุณวิ่งไป วิ่งไปข้างหน้า
เหมือนแหละ
วิ่งไปเอออันนี้โคตรเหมือนน่ะโคตรเหมือนน่ะ หยุด
ไม่เหมือน
หยุด
ผมคนดีผมคนดี
หยุด
โอ้ชื่อก็บอกคนดียังจะ
หยุด หยุดหยุด
เออไอ้แก่เออทำอะไรเขา
มาจับ
หยุดดิ
Beam X Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆมากมาย เช่นขาด้วน UFO หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ Beam X Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ขอจังหวะสามชาขอจังหวะสามชานะครับ
ครับ ฮะ
อ่ะ ขอสามชานะขอสามชาครับ
อะไรอ่ะ
ที่เขาชอบขอกันนะที่เขาชอบขอรถซิ่งนะครับ
ยังไงอ่ะ อันนี้เหรอ
ครับนะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหมีใจชื้นขึ้นมาเลยเดี๋ยววันนี้ผมวิ่งขโมยหมดหมู่บ้านเลยขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการขโมยของ
ฮะ ครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับโจรฝึกหัดแล้วครับเนี่ย
ครับ อะไรครับ
ไอสนใจไปออกปล้นกับผมไหมครับผมนี่ระดับเซียนเลยนะครับดูจากการแต่งชุดก็รู้ครับผมนี่เนียนมาก
เอ้ย
ปกติคุณได้ปล้นแถวไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่ที่สอนอฐานีครับ
โอ้สอนอเหรอเอาเลยครับเอาเลยเนี่ยเปิดเลยครับเปิดเลย สอนอใช่ไหมครับจัดแล้วครับเดี๋ยวผมเปิด
เมื่อกี้เปิดแล้วโดนจับ
เมื่อกี้โดนจับแล้วเหรอ
ระวังนะคะ
โอเคครับ
ใช่ อ้าวระวังนะคะ <laughs> โดนแน
นี่ระดับผมแล้วดูนะผมมีวิชาวิเศษผมเรียนมาตำรวจจะมองไม่เห็นผมดูผมจะแอบอยู่หลังเสาเนี่ย
่
ดูเนี่ยคุณเห็นไหมคุณเห็นผมไหม เนียนนะเนี่ยอันเนี้ยเนียน
มองไม่เห็นค่ะมิดมาก
ใช่ครับนี่แหละมันเป็นวิธีที่ผมใช้หลบตำรวจ
ใช่เขาโคตรเนียนเลย
ตำรวจไม่เคยจับผมได้เลยนะใช้วิธีเนี้ย
ไอ้
คุณไม่ไปขโมยแล้วครับเนี่ย
ไม่ครับโดนจับหลายรอบแหละ
โอ้นี่คุณทำไมท้อแท้กับอาชีพโจรเราต้องมี passion ในการขโมยของสิครับ
ตำรวจไม่
หมายความว่าการขโมยของก็เหมือน
คือพอแบบไม่ปล้นแล้วตำรวจไม่มา
การขโมยของก็เหมือนศิลปะอย่างหนึ่ง
คุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ
ครับไอเดินเล่นครับเดินเล่น
คุณทำอะไรครับนี่
กำลัง ไออาสาทำความดีครับตะเวนรอบดึกครับ
มันไม่ดีนะครับปล้นอ่ะ
ไม่ได้ปล้นดูชื่อผมดีดูชื่อผมเนี่ยชื่อผม
โอ้ครั้งนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับรอบหน้าผมจับจริงนะ
มันเขียนว่าคนดีอ่ะมันผมไม่ได้ปล้นนะ
อะไรครับอะไรครับ
สนใจไปร่วมขบวนการไหมครับพอดีผมเห็นเสื้อคุณมาในคล้ายเสื้อผมอะน่าจะไปร่วมขบวนการกันได้สนใจไหมครับ
ได้ได้ก็ได้
ไปไหมครับขบวนการก็คือจะไปขโมยตังค์ที่โรงพักครับ
นะครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่ารถไม่มีนะครับต้องใช้เท้าเปล่าเดินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถมันจะเกะกะครับถ้าเท้าเปล่าเนี่ยตำรวจจะจับยาก
ผม มีมอไซค์ก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมอไซค์ไม่ต้องใช้ครับแบบเดินเท้าเปล่าเลย ถ้าเกิดใช้มอไซค์มันเสียเวลาสตาร์ทไง
แต่ผมเห็นคุณมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อคอปเตอร์ไม้ไผ่ผมไม่ใช้ครับเดี๋ยวตำรวจตามเสียงได้มันเสียงดังเราต้องแบบนิ่งๆเงียบๆครับเดินไปเนียนๆครับเหมือนคนดีอ่ะ
โอเคครับ
คุณอย่ามีพิรุธนะครับแล้วคุณจะไปขโมยตังค์อ่ะคุณต้องเดินนิ่งๆเลย
ครับ อุ้ยคนดียังมาปล้นนะครับ
โอ้ยอย่าแย่งตังค์กันนะครับแบ่งๆกันนะครับแบ่งๆตังค์กันโอเคไหมครับ เดี๋ยวผมไม่แจ้งตำรวจแน่นอน
ก็แบ่งผมมี36 บาทเอง
อ้าวอ๋ออันนี้คือ
<laughs>
ปล้นด้วยแบบความจำเป็นใช่ไหมครับโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รอพี่โอ้โหพี่
เออว่าไงน้องชาย
ถ้าเกิดผมเก็บตังค์ได้เยอะผมจะเอาไปซื้อชุดอย่างพี่มาใส่พี่เนี่ยโอ้โหแต่งตัว อันนี้เลยเนี่ย
เออดีดีน้องชายดีแบบ taste ดีอ่ะ
ไอ้วัยรุ่นเทสดีใช่ไหมพี่ผมชอบเดี๋ยวผมแต่งตามพี่แน่นอน
ดีดี ดีเลยแบบนี้เลย ใช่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 น้องชาย เออแต่งเลยน้องแต่งเลยเดี๋ยวเลยเฮ้ยน้องผีดิบมาแล้วรอเลย
เฮ้ยไหนพี่ดิบ
เตรียมหูฟังไว้
รายงานตัวด้วยครับใครชื่อ
ไหนพี่ดิบครับ
ผีดิบผีดิบ
ไอ้แก่เอิร์ธรายงานตัวด้วย
แน่ๆเลย
โห
ครับ
อ้าว
ใครชื่อไอ้แก่เอิร์ธรายงานตัวด้วยครับ
นี่นี่น้องน้องน้องดูน้องไอเนี่ย
โห
ไอเนี่ยมันเป็นซอมบี้น้องมันบั๊กอะน้อง
วิเจอโจด้วย คนดีเหรอครับ
คนดีครับคนดีครับ
น้องเชื่อพี่เลยน้อง
ผมแค่
สวัสดีครับ
เร็วๆพี่ให้ตังค์น้อง
คนทำมาหาเงินครับ
น้องเชื่อพี่หาตังค์ไปน้องป่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยน้องพอดีพี่เป็นไอ้นี่น้องพี่เป็นสายลับด้วยดิประเด็นน่ะ
โอ้ย อ่ะแต่ผมเป็นคน
เป็นแบบรอง
โอ้ไอ้แก่
ดีนะครับ
ผบตรน้อง
เป็นสายลับเหรอครับ
แต่ผมเป็นคนดีเห็นชื่อผมครับผมคนดี
ดูดู ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อแสดงว่าเราอยู่ด้วยกันได้ครับ
เฮ้ยแต่ชุดที่ใส่นี้ขัดแย้งมากเลยนะครับ
อ้าวโอ้ชุดผมผิดตรงไหน
เอ้ยสายตำรวจไงก็สายตำรวจเนี่ยในกระเป๋าย่ามนี่มีปืนมีอะไรเนี่ยมีระเบิดมีมีดด้วย
ผมเป็นคน ไอ้มีระเบียบเลยครับก็เลยชอบแบบใส่ชุดแบบเต็มตารางตารางอะชุด แบบมีระเบียบ
อ๋อ
ตารางตาราง ขออนุญาตจดไว้นะครับ
จดแปลกๆนะครับจดอะไรเนี่ย
โอ้
สนใจแอนนะไหมครับ
เอาน้อง
รับจ้างไหมครับรับจ้าง
อะไรอะไรครับ
รับจ้างแบบ
จ้างอะไรครับเอาเดเอาเด
รอบสังหารนะครับรอบสังหาร
เอ้ยมันจะยิงพี่แล้วน้องน้อง เผลอไม่แตก
สนใจไหมครับรับจ้างสังหารนะรอบสังหารคนอะ
ได้ได้ได้ไอ้คอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยเอาเดเนี่ยชุดสูทเนี่ย
อ้าวแล้วไหนบอกว่าเป็นคนดีครับ
อ่ะ
ไหนบอกว่าเป็นคนดี
น้อง
อ้าวก็คนดีครับผมจะ
ครับ
เดี๋ยวน้องพี่ให้ชุดฟรีเลยไป
ทำ อยากทำเพื่อประเทศชาตินะครับ
เดี๋ยวผมให้ชุดฟรีเลยเดี๋ยวผมให้ชุดฟรีเลยครับไปฆ่าครับ
โอ้
อ่ะคุณจะให้ผมไปฆ่าเองเหรอ คุณไม่อยากเป็นฮีโร่ของประเทศชาติแล้วครับ
ใช่
หายใจไม่ออก
ฮีโร่อะไรเราไปผมจ้างคุณไงไหนคุณบอกจะรับจ้างไงคนดี
อ๋อไม่ผมหมายถึงไอ้คนมีปืนนะครับผมเลยแบบจ้างคุณได้ไหมครับจ้างไปแบบเป็นฮีโร่ของประเทศชาติอะ
อ่านตรงนี้ รอแป๊บนึง
ได้ได้ใครว่ามาว่ามาว่ามาใครคนไหน
ฟัง เปิดตรงนี้ละกัน
ประยุทธ์
พี่ชาย โจรโจรโจรไปปล้นเลย
บนแล้วครับตำรวจนั่งอยู่บนรถนะครับเห็นไหมล่ะ
คุณโจรคุณ
ตำรวจนั่งอยู่ครับนะนั่งหลบอยู่ในรถละ รถกำลังสตาร์ทรอละ
เรา เราต้อง เราต้องใจกล้าครับ
โอ้ถ้าเกิดขโมยมานี่รถเหยียบเลยเนี่ย วิสามันเลยเหยียบคอหักเลย มีสาวมาจีบอะครับอะเห็นไหมครับสาวมาเลยครับนะ
หมี่เกี๊ยวคงอร่อยดี ไหนอ่ะ
นะครับตรงกำแพงอะนะเขาเลอยู่เขาเลอยู่นานแล้วนะผมเห็นเนี่ยโอ้โห
เอ้ยอันนี้คือ อันนี้
ตามันวาวเชียว
อันนี้นะผมนะผม
พอนะคุณเหรอเอาแล้วนะคุณมาตามกลับบ้านแล้วเนี่ย
คือเขาเป็นแฟนเก่า ไม่ไม่อันนี้แฟนเก่าผม
อ้าว
เนี่ยเขาแบบ ผมบอกเลิกเขาแล้วไงแล้วแบบเขายังเตือนดูดิ เขาล่าเนี่ยดูเขาจะไปหาคนอีกแล้วนะ
อุ๊ย อะแล้วทำไมถึงเลิกกันนะครับเขาทำอะไรผิดอ่ะเขาก็ดูเป็นคนดีนะเนี่ยแต่งชุดก็น่ารักตะ
สาวพี่สาวเปิดไมค์พี่สาว
เขาจะ
มุตะมิ
พูดหน่อย
เขา เขาจะงับหัวผมครับ
สาวมันต้อง
โอ้ระดับคนละคนไม่งับคืนเลยอะ โอ้ยโห เมื่อกี้คนนี้เขากระโดดเหยียบหัวผีตายเลยอะครับนึกว่ามาริโอ
พี่สาวครับ ไป
ลองท่อนนี้ไม่
เฮ้ยโคตรเหมือนนะอันนี้โคตรเหมือนคุณวิ่งไปดิเดี๋ยวผมวิ่งตามคุณวิ่งไปคุณวิ่งไป วิ่งไปข้างหน้า
เหมือนอะไรอ่ะ
วิ่งไปเอออันนี้โคตรเหมือนน่ะโคตรเหมือนน่ะ ไอ้หยุด
ไม่เหมือน
หยุด
ผมคนดีผมคนดี
หยุด
โอ้ชื่อก็บอกคนดียังจะ
หยุด หยุดหยุด
เอ้ยไอ้แก่เออทำอะไรเขา
มาจับ
หยุดดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับมี
เอาเอาน้อง น้องพูดอะไรอะน้อง
คนไอจะจับผมทั้งที่ผมเป็นคนดีอ่ะ
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยวุ่นวายว่ะ
ไงอะน้องน้องชัด
เอานี่เป็นตำรวจกันใช่ไหมครับเนี่ยผมจะแจ้งอะครับผมอยากแจ้ง
ไหนน้องลองโชว์โชว์ไอ้นี่หน่อยน้อง นี่นี่แจ้งมาน้องสามโต
ฉันก็ต้อง
ไอเนี่ยผมกินส้มตำร้านเนี้ย ผมกินส้มตำร้านนี้แล้วผมขี้
ไหนไหน
ขี้แตกเลย
แตกอ่ะ
โอ้ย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 
ไหนไหนลุง
เนี่ยนะเขาดูหน้าตาเขาสินะหน้าตาเขาแบบ เย้ยหยันผมอ่ะเขาบอกว่าผมกินเผ็ดไม่ได้อะเขาก็เอาพริก10 เม็ดให้ผมกินอ่ะผมก็เลยขี้แตก
อ๋อ
เขากลั่นแกล้งผมมาก
อ๋อขี้แตก เอากลั่นแกล้งอ๋อ
ใช่
ขออนุญาตจดลงบันทึกประจำวันนะครับ
ดูเนี่ยเขาเอาสากกระทบครกด้วยเนี่ยเขาจะเอาสากมาทุบหัวผมแล้วเนี่ย
ขออนุญาตลง
ดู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 
โอเคครับโอเค
ตำไม่หยุดเลยตำไม่หยุดเลยตำรวจมาถามก็ยังตำ
อยากโดนตบแว่นหลุดว่ะ โอเคครับโอเค ลุงเขาบอกว่า คุณคนดีอ่ะมาพูดจาใส่เขาแบบกวนตีนกวนตีน
อ๋อผมขอโทษลุงผมพูดดีๆผมเผ็ดไงผมเผ็ดมันก็เลยต้องพูดเร็วๆอ่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ตอนนั้นผม
อ๋อเขาบอกว่าตอนคุณกินแล้ว
ขอโทษต่อสังคมครับ
ตอนคุณกินแล้วคุณบอกว่าไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยงอก
อุ้ย
ใส่พริกทำไมวะ คุณบอกอย่างนี้จริงไหมครับ
อันนั้นไม่น่าจะใช่ผมนะอันนั้นน่าจะคุณเองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นตำรวจนะเว้ยคุณต้องพูดได้ไงอ่ะ เฮ้ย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 
โอ้ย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 
ครับคนนี้ครับ เหี้ยอะไรวะ
เอาไป
ไอ้เหี้ย
แยกย้ายเราแยกย้ายแยกย้าย
เหี้ยว่า
เวลาแยกย้ายเวลาแยกย้าย
กู
ขี่ม้าครับขี่ม้า
โอ้เมื่อกี้เฉี่ยวหัวไปนิดเดียว
ไปแล้วไปแล้ว